สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมมินเช่นเคยนะครับกับเมลสกาดประกายแสง NuTTy ครับเราอยู่ในดีพี่บัต NoBodyX ครับยังไม่ดูกันใช่ปะล่ะว่า ID พี่บัตเมลสกาดโหดขนาดไหนนะครับเมลสกาด5ดาว3ดาวม่วงแล้วก็ passive พิเศษขั้น2ครับผมแล้วเลือดครับตรงนี้ครับ29ล้านเกือบ30ล้านตึงๆไหมครับแล้วของที่สวมใส่ผมบอกเลยว่าจัดเต็มจัดๆจริงๆนะตรงนี้ครับ มาครับพัฒนาก่อนเลยครับอยู่ในสมาชิกเลเวล127นะครับตรงนี้ครับแล้วก็ skill ครับ limit ที่เลเวล123 limit skill 24นะครับผมแล้วก็ปลดขีดก็เป็น5ดาวแล้วปลุกตื่นนะ3ดาวม่วงขึ้น4ดาวม่วงในเร็ววันนี้แน่นอนครับตรงนี้ฮะและประวัติครับปลดหมดครับยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนและทักษะใส่เป็นเต็มๆครับหัวใจเลเวล8 2อันคมดาบเลเวล8 1อันคมดาบเลเวล8อีก2อันแล้วหัวใจเลเวล8อีก1อันนะโอ้โหมันจะสุดขนาดไหนครับแล้วเทิร์นไทยยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ OPM ครับสมาชิกครับโอ้โหมาแล้วตรงนี้แกนพลังชีวิตครับ4ดาวครับตึงๆครับตรงนี้อุปกรณ์เฉพาะก็เป็นเซ็ตเกาะพลังไฟครับ5 6ดาว5ดาวม่วงครับ HP เปอร์เซ็นต์หมดครับแล้วการ buff ครับเน้นไปเลยครับโบนัส HP 3แถวพลัง HP อีก2แถวครับ อัตราต้านทานอัตรา critical อัตราต้านทานผลแม่นยำพลัง HP และตรงนี้มีสะท้อนนะครับ HP 3แถวและลด damage โบนัสครับ นี่เลยครับ โคตรตึงโคตรอันตรายแล้ววันนี้ครับเป็นศึกดวลปีศาจครับ ศึกดวลปีศาจซึ่งเจอจีน่าวูดในรอบ8ทีมสุดท้ายครับรอบ8ทีมสุดท้ายเหลืออีก4นาทีครับจะเข้าสู่ การดวลในรอบนี้นะครับผมแล้วข้าวมาแล้วครับโอ้โหตึงจัดๆจริงๆตรงนี้ มาดิครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนที่เจอจีน่าวูดจะสู้ได้ดุเดือดขนาดไหนแต่ก่อนหน้านั้นครับ อันนี้คือศึกดวลปีศาจนะพาไปดูรอบรองชนะเลิศก่อนครับ พาไปดูรอบรองชนะเลิศก่อนครับตรงนี้ฮะ ผมจะไม่พากอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะพากสิ่งที่ผมเห็นให้แล้วก็เดี๋ยวตอนรอบชิงเดี๋ยวผมจัดเต็มในการพากนั่นเองนะครับผมแล้วผมเอาเซต speed ให้ ราชาใต้ดินได้เปิดก่อนแล้วนะลาวาเปิดไปก่อนจังหวะนี้ครับผมบอกเลยว่าโคตรตึงไป100ล้าน damage ครับ100ล้าน damage ยังไม่พอก็มีการไล่ ulti ครับวันเลยว่าจะติวมาอีกทีหนึ่งครับโอ้ไปอีก98ล้านรวมเป็น200ล้าน damage ครับ แค่เปิดมาก็ตึงแล้วไหมครับ เมลสกาดไม่ต้องรีวิวแล้วหรือเปล่าครับตรงนี้ครับโอ้โหรุนแรงขนาดนี้ครับมาครับแล้วระเบิดระเบิดระเบิดอีการะเบิดมาเลยนะครับอย่าลืมนะครับฝั่งปีศาจยังใช้คอเกลูกันชุบอยู่นะครับ แล้วขึ้น super เทเลนิคอลสวนขึ้นกลับไปตรงนี้ฮะนี่การไล่ ulti นะจากฝั่งสีฟ้าจะได้เริ่มเปิดก่อนนั่นเองครับแล้วเดี๋ยวจีน่าวูดจะได้ไล่ ulti มาก่อนด้วยนะโอ้โหรับรองตึงแน่นอน ตรงนี้ครับฟินิกแมนวิหกดิ่งเวหามาอีกฮะโอ้โหแล้วใส่ถูกตัวนะใส่ราชาใต้ดินวาเลวาสติลครับสวนคืนกลับไปบ้างครับจึกไปตรงนี้ครับโอ้โหแรงไหมฮะแรงจัดๆครับแทบจะไปหวันกันหมดแล้วครับตรงนี้ครับฟินิกแมนวิหกดิ่งเวหาสวนคืนกลับไปบ้างครับนี่ฮะ โอ้โหแล้วแซ่ฟ้าทลายภูเขาที่ไม่ได้เห็นกันมานานเพราะว่านี่ศึกดวลปีศาจนั่นเองครับตรงนี้ฮะ ปาดไปตรงนี้นี่กาสนายครับจู่โจมบ้าคลั่งครับตรงนี้ปึ๊บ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 ไปผมบอกเลยว่ารอบชิงก็รอบรองชนะเลิศนี่ก็โหดจัดๆแล้วนะนี่ครับปาดจากเมลสกา134ล้าน13ล้าน damage หรือเปล่า13ล้าน damage นะคือซูเปอร์เทเลโคไปอันนี้ไล่ ulti ไงไล่ ulti ก็เลยยังเบาๆอยู่นะครับผม แล้วคือซูเปอร์สวนคืนกลับมาครับผมมาตรงนี้ครับแล้วมาแล้วครับ วันเร็วนี่ฮะคาบไปครับสำหรับ Goketsu แล้วคาบราชาใต้ดินฝั่งผมไหมฮะโอ้โหตรงนี้ฮะ ลาวานรกมาตรงนี้นรกลาวา28ล้าน damage แล้วมาครับนี่กาสนายครับจู่โจมบ้าข้างอย่างเงี้ยตรงนี้ฮะ12ล้านครับแรงไปไหมครับเนี่ย แล้วระเบิดระเบ้อไปครับตรงนี้ไอ้ยาคือครับขวานสับยักษ์ครับนี่ฮะอาวุธธรรมดานะครับฝั่งตรงข้ามครับยังไม่ใช่อาวุธ3ดาวนะครับตรงนี้ครับโอ้โหแล้วระเบิดครับรุนแรงจัดๆครับโล่หายกันเลยทีเดียวเชียวฮะ มาครับเมลสกาครับนี่ครับของจริงครับขวานสับยักษ์ใหญ่ครับจากพี่บัตตรงนี้25ล้านเพราะว่ามีแค่5 target หรือเปล่าฮะโอ้25ล้านนะยังรุนแรงไม่พอติดโล่ด้วยฮะติดโล่ด้วยนี่กาสนายไปครับราชาใต้ดินไปหวันเลยครับตรงนี้โคตรแรงครับ85ล้านโอ้โหแล้วนี่ฮะ ระเบิดจากเผาไหม้พิเศษและกัดกร่อนพิเศษนะครับเกิดมาใหม่ก็ตุยไปเลยฮะ โอ้โหมันรุนแรงเกินไปฮะเกิดมาใหม่ก็ตุยไปเลยฮะสำหรับราชาใต้ดินฮะโอ้โหเกินต้านครับตรงนี้เกินต้านครับระเบิดไปอีกทีฮะ แซ่ฟ้าตะไลภูเขาก็สวนขึ้นกลับไป โป๊ะไปตรงนี้อีกทีโอ้โหไม่ต้องเหลือครับไม่ต้องเหลือครับตรงนี้ครับตายกันหมดครับเกิดมาใหม่ก็แทบตุยครับราชาใต้ดินโดนต่อยธรรมดาไปหวันครับตรงนี้ครับ โอ้โหรอบตายเกิดแทบจะหมดครับรอบตายเกิดแทบจะหมดครับตรงนี้ครับโอ้โหสนามแรงปิดไปครับนี่กาสนายครับ ดูดิฮะ ความโหด ของพี่บาสครับแล้วจบเกมไปทั้งอย่างนี้เลยหรือเปล่ากูก็สึกคืนกลับมาใหม่ครับแล้วคืนซูเปอร์เทลิคอลยัดหน้าไปครับตรงนี้ครับโอ้แล้วยกศพของราชาใต้ทะเลลึกมาด้วย <laughs> มาครับตรงนี้ครับ เข่าธรรมดามาครับแล้วนี่ฮะติดพิษที่กัดก่อนกันไปแล้วติดโล่เลยฮะโล่หายมาก็โดนนรกลาวาย้ำไปอีกทีหนึ่งฮะโก้มาปึ๊บมา จบครับเป็นไง โหดจัด พลัง60ล้านนะฮะแค่ฝั่งปีศาจอย่างเดียวนะฮะ โอ้โห แล้วนี่ฮะ ล็อกทีมเป็นที่เรียบร้อยครับอีก30วิครับได้รู้กันครับ อีก30วิได้รู้กันครับนี่ฮะชนะมาหมดครับ ได้โหวตด้วยฮะแล้วตรงนี้ครับอีก30วิครับรอไปรับชมกันนะครับ เอาจริงเนี่ย ทีมพี่บัสเนี่ย ตอนนี้คือตอนแรกกะจะใช้คอเลเวล1เฉยๆแต่ว่าเจอจีน่าวูดก็เลยเปลี่ยนมาใช้คอเลเวล4นะครับแล้วก็แน่นอนครับให้ราชาใต้ดินตอนเนี้ยคือเราปรับของมาเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์นะครับซึ่งใช้เซตของแฟลชประกายแสงนะครับเป็นโจมตีความเร็วพลังไฟหมดแล้วก็เซต speed 3แถวนะครับผมความเร็วของราชาใต้ดินก็เลยเพิ่มมาเป็น 475 นะครับแล้วก็บวกกับกลยุทธ์อีก กลยุทธ์ก็เปลี่ยนไปให้สายอาวุธนะครับเป็น speed นั่นเองนะครับผม ไปรอบชิงกันเจอจีน่าวูดลุยครับผม ไปครับบาคุซันโหลดมาตรงนี้ครับผมขอภาพแบบจริงจังอย่างยืดมาครับตรงนี้ครับมาครับโอ้โหแล้วเกริวกันชุบฝั่งจีน่าวูดเปิดก่อนนะโอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆเขาปรับความเร็วมาได้เร็วขนาดไหนครับเร็วกว่าราชาใต้ดินฝั่งผมว่าจีน่าวูดเปิดมาก่อนเลยครับคือซูเปอร์เทเลกันก็ตื่นเด้อตื่นเด้อแพ้ชนะไม่สำคัญครับสำคัญว่ามันขนาดไหนครับตรงนี้ครับวันเลยว่าสติลพูดกันไปก่อนไงเผื่อแพ้เพราะว่าวันเลยว่าสติลเขาเปิดมาก่อนตรงนี้34ล้าน damage ครับโอ้โหแล้วนี่กาสนายใส่ Goketsu ตรงนี้ครับ26ล้าน damage อีกา Goketsu พี่บ้านยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ฮะตรงนี้เอาละครับตรงนี้อีกายังรับแรงกระแทกได้อยู่โดนดิครับวาเลยว่าสติลย้ำอีกทีนึงไล่ ulti จากแผ่นกลยุทธ์ครับตรงนี้ครับ แส่ฟ้าทลายภูเขามาตรงนี้ปาดมายังไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ครับเพราะว่าไล่ ulti เท่านั้นฮะแล้วมาแล้วครับฟินิก V6 ดิ่งเวหาใส่ฟินิกแมนดวงดีครับฟินิกแมน V6 ดิ่งเวหาใส่ฟินิกแมนเพราะฉะนั้นไม่มีการฆ่าไปเดกกันเกิดขึ้นครับจู่โจมบ้าคลั่งมาตรงนี้ครับใส่ฟินิกแมนอีกแล้วก็แต่ยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ครับสำหรับอีกาโกกสือพี่บัสครับอย่างหนาเลยครับตรงนี้หายาคือมาครับปาดมาตรงนี้ปาดปาดปาดมา100 ล้าน damage หรือเปล่านรกลาวามาอีกทีนึงมาครับฝั่งพี่บัสมั้งครับตรงนี้126ล้าน damage มาดิครับก็มาดิครับแซ่ฟ้าทลายภูเขาไล่ ulti มาตรงเฮ้ยวิกกี้126ล้านป่ะวะวิกกี้มาไล่ ulti เฉยๆนี่มัน16 12ล้าน damage หรือเปล่านี่กาซานายไปอีกทีนึงนะ7ล้านนะ มาครับขวานสับใหญ่ยักษ์ใหญ่ตรงนี้ครับปาดมาตรงนี้28ล้าน damage นะนี่คือการไล่ ulti ธรรมดาธรรมดานะครับแล้วต่อไปครับเป็น turn ของราชาใต้ดินพิบัติปาดไปตรงนี้43ล้านครับโอ้โหไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่จะมีการไล่ ulti เกิดขึ้นไหมฮะผมไม่ไล่ ulti ครับแต่อีกาเขาระเบิดนะครับอีกาเขาระเบิดเอาไล่ ulti ครับโอ้โหไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ฮะเป็นฝั่งตรงข้ามครับเป็นจีน่าวูดครับไล่ ulti โอ้โหได้ไล่ ulti อะโอ้โหดวงดีจัดดวงดีจัดพี่บัสไม่ได้ไล่ ulti แต่วาเลวาสติลมารัวๆขนาดนี้อีกาพี่บัสยังไหวไหมครับแต่อีกาฝั่งจีน่าวูดระเบิดไปแล้วนะครับอีกาพี่บัสยังไหวไหมครับอีกายังไหวอยู่เฮ้ยอีกาเบ่งกล้ามอีกาเบ่งกล้ามอีการะเบิดไปหนึ่งตัวอีการะเบิดไปหนึ่งตัวมาครับขวานสับยักษ์ใหญ่สวนขึ้นกลับไปปาดปาดปาดไปตรงนี้92ล้าน damage โอ้โหรุนแรงแล้วมีการไล่ ulti ครับจากลานกลาวาครับมาตรงนี้วาเลวาสติลปาดมาตรงนี้ปึ๊บไป54ล้าน damage แล้วนี่ก็ซานายมาตรงนี้ปาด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 โนตไม่มี damage ติดโล่ครับโอ้โหแล้วระเบิดระเบิดครับอีกาต่างคนต่างระเบิดกันไปแล้วโล่ใครจะแข็งกว่ากันครับฟินิกแมนวิหกติ่งเวหาใส่ Goketsu มาตรงนี้เอาละครับ Goketsu จะโดนฆ่าไปไหมครับเนี่ยแล้วระเบิดระเบิดตรงนี้หูเมลสกัดลงไปนอนแล้วฮะเมลสกัดพี่บัสลงไปนอนแล้ว Goketsu ลุกขึ้นมาครับฮายาคือครับขวานสับยักษ์ใหญ่มาปาดมาตรงนี้ damage เท่าไหร่31ล้าน damage รุนแรงครับแต่ว่าราชาใต้ดินพี่บัสยังยืนได้โอ้โหแล้วเปิดทีหลังนี่มันไม่ดีเลยฮะเปิดทีหลังไม่ดีเลยฮะตรงนี้สนามแรงบิดมาอีกฮะโอ้แล้ววาเลวาสติลมาอีกฮะโอ้จากการสนามแรงบิดมาก่อนตรงนี้ปาดมา รุนแรงครับรุนแรงครับนี่กาสนายใส่ Goketsu ครับโอ้โหมันต้อง Goketsu บอกไม่ไหวอะเนี่ย ไม่ไหวเอานะครับตรงนี้ยังไงต่อครับต่อยธรรมดามาครับไม่มีลูกไฟใช้ครับสำหรับราชาทะเลลึกฝั่งจีน่าวูดแล้วยังไงต่อครับแต่ฟ้าทลายภูเขาครับสวนคืนกลับมา ปาดมาตรงนี้ เอาละครับไล ulti ครับวาเลวาสติลครับนรกลาวาได้สวนคืนกลับไปว่าโป๊กไปตรงนี้40ล้าน damage ต้องไปหวานสักตัวหนึ่งบ้างแหละนี่กาสนายครับจู่โจมบ้าข้างปาดปาดปาดไป โอเค โอเคมาระเบิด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  ต่อยธรรมดาครับไม่มีลูกไฟใช้เช่นกันครับเอาละครับตรงนี้โอ้โหระเบิดแรงจัดจัดระเบิดแรงจัดจัดโอ้โหแต่ว่าจีน่าวูดนั้นโอ้โหเลือดยังเยอะกว่าแล้วคือซูเปอร์เทเลโคมาตรงนี้อีกทีนึงฮะมาครับโอ้โหสนามแรงบิดไปตายไปไล่ ulti ไหมมาอยู่โจมบ้าข้างอย่างน้อยก็ได้ ulti ใส่ราชาใต้ดินหนึ่งทีก่อนนะ51ไปหวานนี่ฮะไปหวานนี่ฮะแล้วคือซูเปอร์เทเลโคยัดหน้าไปอีกทีนึงฮะโอ้โหมาดิครับก็มาดิครับคือซูเปอร์เทเลเขาไปอีกทีนึง มันจะขึ้นซูเปอร์เทเลเขาตื่นดิมันจะไปไหนเนี่ยราชาใต้ดินกลับคืนมาในสนามและเข้าสู่ turn ที่2วาเลวาสติลครับผมได้เปิดก่อนนะครับเพราะว่าเกลูกันชุบยังไม่เกิดครับตรงนี้ครับไปหวานครับแล้วมีการไล่ ulti อีกทีนึงครับวาเลวาสติลอีกทีนึงฮะเอาแล้วครับเอาแล้วครับตรงนี้ครับไปหรือเปล่าครับมีการสนายใส่ Goketsu ครับเอาแล้วครับ โกเกลูกันชุบไม่กลับมาเพราะฉะนั้น turn ที่2ผมได้เปิดก่อนครับตรงนี้ฮะแล้วระเบิดระเบ้อไหมครับระเบิดระเบ้อยังไงครับค้างเหรอครับ ถามจริงครับ ถามจริงครับเกม โอ้โหเพราะว่านี่ครับ ราชาใต้ดินอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วราชาใต้ดินตายไปก็เลยไม่มีตัวไล่ ulti เอ้า เรียบร้อยครับเกมดีจีน่าวูด ชนะไหมทุกคนคิดว่าชนะไหมทุกคน นับ3 2 1กดข้ามปั๊บ ปั๊บ ชนะไหมวะ ชนะ yes โอเคชนะยังไงไม่รู้แหละแต่ที่รู้ก็คือมันเกมมันค้างนะครับเพราะว่าเกมมันดีเหลือเกินนะครับตรงนี้ก็ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับคู่อื่นๆดูย้อนหลังได้ที่ไลฟ์นะครับเข้าไปในช่องพี่แล้วก็กด ทำให้ดูเลยก็ได้ บางคนมันไม่รู้เว้ยว่าต้องทำยังไง นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงเตรียมตัวให้ก่อน <laughs> เตรียมตัวให้ก่อนบางคนมันไม่รู้จริงๆว่าเข้าไปดูไลฟ์ตรงไหนนะครับผม นี่ครับเดสก์ท็อปนะครับแล้วก็ไปที่สดนะครับนี่เข้าช่อง NuTTy Flashy Flash นะครับแล้วไปที่สดครับแล้วมันจะเจอนี่ครับนี่ครับย้อนหลังทั้งหมดนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ